อะค่ะอ่ะงานแพรวค่ะวันนี้ค่ะมาร่วมพูดคุย
อ่าพูดถึงโครงการหน่อยค่ะอืม
ครับผมแพรทอล์กนะครับผมก็สมทบทุนนะครับช่วย
ค่ะ
ทุนการศึกษาเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
อืม ค่ะอามุกดาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ถ้าทุกคนถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมร่วมทำบุญกับแพรวทอล์กกันนะคะ
ค่ะมาเป็นคู่เนาะแต่ก่อนอื่นเลย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเอายินดีกับมุกดาก่อนค่ะรับปริญญา
ขอบคุณ
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะเออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใบแรกของเรา
ดีใจจริงๆจบมาสองปีแล้วค่ะ
อ่า
แต่ก็ด้วยด้วยโควิดทำให้เลื่อนเลื่อนออกไปจัดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียนจบแล้วทำงานได้เต็มที่แล้วค่ะ
อืม อ่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นอย่างงี้ไงใบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะอืม
ตอนนั้นเหนื่อยมากค่ะ ตอนนั้นคือแบบวิ่งคือวิ่งไปเรียนเช้ามา
เออ
มาถ่ายเที่ยงแล้วกลับไปเรียนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มาตลอดเกือบสี่ปี
ค่ะ
จนจนตอนเนี้ยเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
เราก็รู้สึกโล่งค่ะ ทีนี้เราก็ทำงานได้เต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเองไหมคะหรือว่า
อืม
ซื้อค่ะ
เอออะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เอออะไรอะไรอะไรคะ
<laughs> รถค่ะ
รถใหม่เหรออืมค่ะเป็นรถในฝันไหมคะหรือว่าตั้งใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ซื้อรถใหม่ให้ตัวเอง รถในฝันค่ะ
เออ
อยากได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
เออก็เลยเล็งว่าแบบรับปริญญาก็เลยแบบไปซื้อให้ตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คิดว่าจริงๆเป็นคนไม่ค่อยขับรถ แต่ว่าไหนๆก็จบแล้วไม่รู้จะอะไรให้ตัวเองก็เลยเอาซื้อรถละกัน
จริงๆพี่ต้องออกเงินดาวให้ไหม
<laughs> อะไรนะ
เอาเงินดาว
ใจเลยตกใจพี่ดูตกใจ
ตายแล้ว
ครับเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้ฮะเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้
น้ำมันแพงนะ
อ่าเออมาแพง
น้ำมันน้ำมัน
เอา
พืชครับน้ำมันหมู
<laughs> เอา ไปถูกทาง
<laughs> เผื่อเอาติดรถไปทำกับข้าว
มีแผนเรียนต่อไหมคะ
อ่า
มี
มี
จริงๆเรา
แผน
แผนเรียนต่อไหม
มีค่ะกำลังคิดคิดอยู่ว่าอาจอาจจะเรียนต่อปอโทค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอโทษ
แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ดูก่อนว่าละครเป็นยังไง ถ้าถ้าหนักมากก็อาจจะรอเป็นปีหน้าก่อน
มีสนใจสาขาวิชาไหนเป็นพิเศษไหม
มีอยากเรียนบริหารค่ะกำลังคิดอยู่อาจอาจจะเรียนโทบริหาร
อืม ทำไมทำไมหนูรู้สึกว่าอยากบริหารล่ะครับเพราะในเมื่อเราเรียนนิเทศมาต่อก่อนหน้านี้
คือจริงๆในอนาคตคือมีมีสองทางที่เราอยากจะลองทำคือหนึ่งคือเป็นเบื้องหลังไปเลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำธุรกิจกับตัวเองให้ตัวเองนี่แหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเรียนเพื่อที่เอามาปรับใช้ในการทำงานของตัวเราเองด้วย
อืม อืม อืม
เข้มก็ไปยินดีเนาะวันนั้น
เอาอะไรไปให้น้อง
ครับ ก็ก็เป็นช่อดอกไม้ครับผมส่วนของขวัญก็
ค่ะ
เดี๋ยวหาให้ครับผม
อ่า
อะไรอะอะไรเอ่ย
เออ
เออ
บอกตรงนี้ไปมันหลักฐานอยู่ใน YouTube
แบบพูดลอยๆพ่งๆอ่ะ
พูดตรงๆไปเลยพี่ฟังได้
ลอยไปไกลเลย
พงพง
อะไรเปล่า
ของเจ้าห้างนี่ซื้อซื้อได้
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า
เออ
อ่า
เอาช็อปไหนเลือกเลยเนี่ย
เออแบรนด์ไหนดีนะ
ได้
อ่าทำไมทำไม
ไม่มีปัญหา
ทำไมเออทำไมเสียงมันระทวยขนาดนั้นนะคะ
เด้
เออ
เออ
สัญญาแล้วนะกลางสื่อเลยนะ
ได้ได้ ได้ครับ
เอ
อ่า
ได้
ออ่ะ
อ่ะพี่ก็ถามเรื่อง feedback ละครหน่อยแค่ตอนแรก้เรตติ้งก็
โอ ปังมาก
อืม
อ่ะ
ครับ feedback ละครก็ดีมากๆนะครับผมในทั้งในแบบว่าเทรนด์ทวิตเตอร์ในอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังคอยช่วยกัน support กันดีมากๆนะครับผมถือว่าเป็นเป็น
ค่ะ อืม
กำลังใจในการทำงานให้เราต่อไปอีกครับผม
อันนี้คือเล่นเป็นตัวเองเหรอคะหรือว่าไง
อ่า
เรื่อง
ไม่ไม่เขาบอกมา
ครับใครๆก็บอกว่าเป็นตัวเองครับ
อ่า อ่า
เออ
แต่กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ผมต้องเรียนมาสิบเจ็ดปีเลยนะพี่
อ่
โอ้ทั้งชีวิตเลย
ต้องไปอยู่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคอีสานใช่ครับ
า
อ้าวทำไมอยู่ดีดราม่างงอ่ะ
เพื่อที่จะเพื่อเล่นละครเรื่องนี้เลยครับ
ละครเป็น comedy นะ
ครับใช่ครับ
เออ ค่ะ
มันมันใกล้ตัวครับมันด้วยความความทะเลน
อืม
ของตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันค่อนข้างที่จะปรับได้ง่ายครับปรับได้ง่าย
อืม
แต่จริงๆก็ไกลตัวอยู่เหมือนกัน
ไม่
ค่ะ
เพราะพี่ฮะ
พอเลย ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไม่ไกลมากตรงไหนที่ว่าเหมือนตรงไหนที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนพี่เข้มทุกอย่างตรงไหนที่มุกดาคิดอ่ะ
ครับให้เอาปากกามาวงเลยฮะ
อ่า
คือเวลาที่เขาเล่นอะไรสนุกสนุกตลกตลกเล่นมุกค่ะจริงๆเขาก็เป็นคนเข้มเป็นคนทะเลนแต่ว่าอีกมุมหนึ่งในชีวิตจริงเขาเขาจะค่อนข้างเงียบด้วย
อืม
อ่า
ค่ะเขาก็เลยพยายามขัดตลอดว่าเขาไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
เออแค่แค่บางมุมฮะแค่บางมุมแค่บางมุมมันด้วยละครมันสนุกด้วยครับแล้วมันมันด้วยพี่เพชรด้วยองค์ประกอบต่างๆที่มันมันมีของเล่นให้เราได้เล่นด้วยครับในในฉากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยปล่อยได้สุดทุกฉากครับปล่อยได้สุดทุกฉาก
อืม ค่ะ อืม
เหมือนแฟนๆก็รอการกลับมาของเรามาก
แบบ comeback คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะแฟนๆแฟนๆก็รอการกลับมาพอละคร on ก็อย่างที่เห็นค่ะทุกๆคนก็ส่งความคิดถึงมาไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์รวมถึงเรตติ้งทุกๆอย่างก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รอแล้วก็ติดตามกันมาตลอดค่ะ
อืม อืม อืม
จริงๆมันกดดันไหมก่อนที่มันจะ
นอกจากเรา
on ว่าคู่เรากลับมามันจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมไหมเพราะมันเหมือนแบกความคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆมีแต่ความตื่นเต้นอยากจะดูพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละครับผมก็ ด้วยด้วยผลงานทุกชิ้นที่เราได้ทำเราค่อนข้างที่จะใส่ใจมากๆแล้วก็ลงรายละเอียดกับตัวละครของเราเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า ละครเราออนก็น่าจะมีคนที่ชอบเพราะมันด้วยละครที่มันมันเบาสมองมากๆด้วยครับมันเป็นละคร comedy ที่ทุกคนแบบสามารถดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของกระแสเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูครับก็ต้องลุ้นแฟนๆ
อ่า
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รอให้กำลังใจเราเหมือนเดิมครับ
อืม
อืมก็เห็นว่าก่อนละคร on ก็เดินสายไปรำบวงสรวงกันแบบเต็มที่มาก
ใช่อ๋อ
ครับทำบุญครับทำบุญค่อนข้างหนักครับมีช่วงจังหวะที่ว่างตรงกันพอดีก็เลยได้ไปทำบุญร่วมกันค่อนข้างบ่อยครับ
อืมนาคา
อืม
แปลว่าแปลว่าจริงๆต้องคาดหวังว่าแบบละครเรื่องนี้
นากิ
ต้องดังอะไร บวงสรวงขนาดนี้แล้ว
เอ่อ อ๋ออันนั้นเราไปสร้างพระกันค่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่
เออ
อ๋อ
เราก็มีขอพร
มีขอมะมีขอมะ
มีขอไหมคะ
ปกติค่ะแต่ว่าไม่คือเราเราสองคนทำทำงานเต็มที่ค่ะถามว่าเราคาดหวังไหมเราแค่คาดหวังให้ทุกๆคนมีความสุขให้งานออกมาดีค่ะเราก็อยากให้
แล้วเราทั้งเราทั้งคู่สายมูมะ
มูไหม
หนูเหรอคะ
นอกจากแม่เราที่มูแล้วแม่เราแม่หนิงมูแล้วเรามูไหม
อ๋อ
ถ้านางใส่มูอย่างงี้
แม่หนิงมูคนเดียวก็โดนเราหมดทุกคนค่ะเพราะว่าเราต้องไปไหว้พร้อมกัน
อ่า อ่า
ค่ะล่าสุดแม่หนิงไปมีแบบลำแบบ แบบแปลกๆด้วยอะไรเงี้ยโอ้
แม่ขอเรื่องอะไรไว้ก็ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้บอกแค่ว่าแก้บนไปพร้อมกันนะลูก
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือ
มารู้วันที่จะไปแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆพอไปอยู่ตรงนั้นเรามีบนอะไรไหมหรือว่าขอให้สองหลักเรตติ้งสองหลัก
บอกว่าต้องไป จริงๆ ส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของสุขภาพทั้งตัวเราเองแล้วก็ขอในสุขภาพครอบครัวทั้งหมดครับผมเพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนไปทำงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ขอ
อืม อืม
ขอให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของเราทุกทุกผลงานครับ
อืม
ใช่ค่ะของมุกก็ขอไม่ไม่ต่างจากเข้มเท่าไหร่ค่ะก็ขอให้การงานราบรื่นมีงานมาตลอดแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงเป็นการบนแค่แบบขอพรสบายสบาย
อืม อย่างอย่างอย่างไปถ้ำนาคาล่าสุดเหมือนกันอ่ะช่วงนาคานาคีช่วงนี้ก็มีดราม่าต่างๆวี
คำว่า วี ไอพี
ไอ
ครับ
อะไรอย่างนี้น่ะของเรา
พี คนบันเทิงอืม
ครับ
หนูจองนานมากเลยนะกว่าจะได้ไป
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไปอ่ะ
จริงๆเรา เอ่อกลุ่มกลุ่มเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามระบบทำตามกฎทุกอย่างนะครับผมจองก็ต้องจองตามตามระบบของเขาทุกอย่างเวลาจะไปเราก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเหมือนกันก่อนที่จะได้ไปอะไรเงี้ยเวลาไปเราก็ค่อนข้างไปให้ตัวเล็กมากที่สุด
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยที่จะรู้สึกว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาว่ากันเป็น วี ไอ พี เป็นอะไรอย่างนั้นไปเราขอเดินสะดวกเลยเดินสบายทำทำตามในจุดที่เขามีกฎมีกติกาทำตามกติกาเขาครับ
อืม อืม
ก็ทำตามกฎหมดเลยเนาะ
เหมือนกันค่ะไปกับเขา
มุกดาล่ะฮะ
ครับ
เขาจองให้
เออค่ะอ่าล่าสุดเห็นบอกว่าเข้มเอ่อเปลี่ยนคู่จิ้นแล้ว
อ่า
ยูโรกับ
ไปจิ้นยูโรเหรอครับ
อ๋อยูโรกับพี่เบนกับเบน
ดูด้วยกับ
จริงๆมันด้วยด้วยความที่ผู้จัดการเดียวกันเราสนิทกันมากๆแล้วมันมันเล่นด้วยยูโรอะครับด้วยยูโรมันก็เป็นเด็กทะเลนอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะมันก็จะชอบเล่นชอบ
อืม
แกล้งชอบหอมอะไรเงี้ยครับคนก็จะมาจับจิ้นกัน
อืม
ค่ะ
แล้วเราชอบไหมคะ
โอ๊ยหมายถึงอะไร
ฮะ
หมายว่าแบบชอบถูกหอมอะไรอย่าง
ดูหน้าอ่ะดู
อ๋อ
เงี้ย
เออ
จริงๆอ่ะมันด้วยพวกเราเนี่ยเป็นเป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้ว
เออ
เป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้วก็ชอบชอบหอมหอมมาก็หอมกลับ
เออ อ่า
เราไม่โกงอยู่แล้ว
ไม่โกง
เขาเขินมะเขาเขินมะ
เพราะเราหอมผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเขาตบเอา
เออ
นะครับก็หอมผู้ชายได้ก็หอมครับ
<laughs>
อ่ะแล้วพอผู้ชายหอมแล้วเราเขาเขินมะ
อ่า
มันมันเป็น feel แบบสนุกครับผมสนุก
อืม
แล้วยูโรเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นแบบ
จริงจังนะ
สนุกสนานของมันมันชอบให้คนด่าครับ
อืม
เอ๊ะหรือว่าเข้มเป็นสามีชั่วคืนของยูโรคะ
อุ้ย
อุ้ย
โปรโมทละครไง
อ่า
ไม่ไม่
ไม่รู้ได้ไง
เป็นไม่ได้หรอกครับปวดหัวครับปวดหัว
เออ
เออ
มุกดา
ถามถามคู่จิ้นเราไหมว่าเขาโอเคไหมเออถ้าเราจะไปจิ้นกับผู้ชายอ่ะ
เออ
ให้ให้นางจิ้นไหม
ถ้าเขาอยากไปทางนั้นก็ให้เขาไปค่ะ
อ่า
อ่า
อ๋อไม่ล้างซะหน่อยละ
เออ
โอเคกลับ
อ่า
เออ
มากลับมานะอย่าเพิ่งไป
อ่า
เอออ่ะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกไงว่าพอคู่เรากลับมาเรตติ้งมันก็ปังการันตีว่าคู่เราก็ยังอยู่ในกระแสเราเรามัน
อ่ะ
อืม
โล่งใจไหมหรือว่ามันเออสบายใจแล้วว่ะ
มันคือจริงๆอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานมากๆความต่อต่อเนื่องเนี่ยก็มีมาตลอดทั้งในช่วงที่ละครโซ่เวรีจบเราก็จะมีช่วงที่ละครของเราไป on ต่างประเทศเราก็ยังมีได้มาเจอกันได้มาอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดเวลาได้เจอกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเราก็ไม่เคยที่จะหายไปไหนก็โตมากับเราก็อยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านนะครับผมที่คอย
อืม อืม อืม
support กันแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยอยู่เคียงข้างพวกเราแบบนี้ไปนานๆครับ
อืม อืม
มุกดาล่ะ
พูดอ่า
โอ้อาจจะหมด เนาะ
อ๋อพูดพูดไปหมดแล้วเหรอ
ตอบไปหมดเลย
เออไม่เหลือเลย
อ่า
ค่ะก็อย่างอย่างที่เข้มบอกค่ะก็แฟนๆของเราทั้งสองคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอดไม่ว่าผลงานเราจะออกมาเท่าไหร่แฟนๆก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนทุกๆบ้านมากๆเลยนะคะก็
อืม อืม
ขอให้ทุกๆคนติดตามเราทั้งสองคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืมก็ยังมีลุ้นให้เป็นคู่จริงอยู่นะคะ
ค่ะ
มันยังกดดันอยู่มะกับ
อ่า
มีไหมหรือว่าชิล
คำถามเนี้ย
โอ้
แล้ว
เออ
ชินแล้วครับ <laughs> ทั้งชินและชิลครับผมมันด้วย
ตั้งแต่โควิดจนโควิดจะจางแล้วเนี่ย
มันด้วยพอเราอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ว่ามัน มุกดาก็เป็น buddy ที่ดีต่อเราเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนทำงานด้วยแล้วมีความสุขแล้วมีมีความเข้าใจกันได้ดีมากๆครับผม
อืม อืม
มันก็เป็นแบบนี้มันมันก็ดีครับเป็นดีอยู่แล้วครับ
อืม
มีโอกาสไหมคะสักนิดนึง
หืม
<laughs> มีโอกาสที่จะเป็น
มีโอกาส
ผีผลักอย่างนี้
คู่จริง
ผีผลัก
ผีผลักเหรอคะ
ผีผลัก
ตอนนี้ผียังไม่ผลักค่ะ
อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้คือเข้มกับมุกก็เราร่วมงานกันแบบนี้สบายใจค่ะ
ครับ
เรามีอะไรเราคุยกันได้ตลอด เราปรึกษากันได้ตลอด ไม่ว่า
อืม
เราจะเล่นหรือเราจะทำอะไรกันเราชิลมากเพราะแบบเราค่อนข้างรู้นิสัยกันแบบประมาณ
ครับ
อืมอ่ะค่ะโอเค
เข้มค่ะนิดนึงค่ะแบบว่าเหมือนเราเหมือนล็อตที่ใกล้จะหมดสัญญากับช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ต่อไหมคะหรือว่า
ต่อเรียบร้อยครับผมต่อแล้วครับต่อแล้ว
ต่ออีกกี่ปี
อะไรนะฮะ
ต่อกี่ปี
กี่ปีนะ
ก็ ประมาณนึงฮะ
ยี่สิบปีเหรอ
<laughs> ครับผม
ยี่สิบปีเลยเหรอ
ฮะประมาณก็อยู่ตามมุกครับ
เอาเลิกรักกันทั้งคู่เลยเอา
อืม
อยู่ครับต่อแล้วครับต่อแล้วครับก็ก็
คือมุกก็ต่อแล้ว
ครับ
ต่อแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ต่อต่อต่อของมุกต่อก่อนเข้มค่ะเพราะว่าสัญญาของมุกหมดก่อน
อืมโอเคค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่อันให้